ก็ว่าข่อยว่าสินอนอยู่วัดจัก2-3คืน
เสื้อผ้าหน้าแพรเอาอยู่ไสอยู่วัดติ
ก็นี่ล่ะใส่สุดนี่ล่ะมีสองสุดอยู่ซักเปลี่ยนเอาก็ได้ดอก โอ้ย2,000
2,000ก็หยอดตู้
ฮะ
ตู้มันก็สิมีตู้สงฆ์ตู้ชำระหนี้สงฆ์
วัดเพิ่นนี่มีค่า วัดเพิ่นมีค่าน้ำค่าไฟ
เอาบ้านหยังมึงสิไปไสนี่มึงก็มีรองเท้าฮะตัวเอาเงินกูติบักสันดอนมา สมาสาตัวทะเลาะเงินกูขึ้นมา
กูสิหาเงินใดไปเที่ยวแลงนี่วะ ผู้สาวกูก็นัดไว้ตั้งหลายคน อีเฒ่าหนังหยาบแม่งก็บ่ให้กูออกบ้านจักเที่ย โอ้ยกูสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิตั๋วเงินมันได้วะ ผู้สาวก็นัดไว้ตั้ง3-4คนนี่มีแต่อีเด็ดๆงามๆโอ้ย แผนใดดีวะ สิได้เงินไปเที่ยววะ มื้อนี้วันพระพอดี รู้แล้วว่าสิเฮ็ดจั่งใด มึง เสร็จกูละแผนนี่
ช่องนี้หาว่า แม่นหยังอยู่นี่มาย่างไปย่างมาอยู่แท้ ก็ยังคิดมากกระดอกกระเดี้ยแท้เดี๋ยวนี้เป็นอิหยัง
โอ้ยข่อยคิดหลายตัวเนาะ
เป็นหยัง
ไปทำบุญอยู่วัดบัดนี้ ไอ้ต้องทำบุญหลายๆถึงสิได้บุญหลายข่อยก็ บ่มีแนวสิทำบุญหลายข่อยย้านข่อยบ่ได้บุญแล้วข่อยก็คิดมากคิดหลาย จักสิเฮ็ดจั่งใดแหล้ว
สิไปเฮ็ดบุญติมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันพระติ
แม่น
เออเห็นยายไปวัดอยู่มื้อเช้านี่ แล้วเป็นหยังบัดทีนี้
หือ
เป็นหยัง
อัน
ก็10 บาท20 บาทก็ไปใส่ขันนำเพิ่นก็ได้ตั้งไปหยอด
โอ้ยกัน10 บาท20 บาทมันก็สิได้แต่โตข่อยเนาะข่อยก็อยากภาวนาให้เจ้าได้บุญหลายๆ ข่อยก็อยากส่งผลบุญนั้นให้เจ้ากับข่อยหลายๆ10 บาท20 บาทมันก็บ่นี่แหล้วบุญหน่อยตัวมันสิผลักดันตัวมันสิส่งเสริมเฮา ทำบุญหลายๆทำก็ทำให้มันสุดๆเลยเฮ็ดบุญนั่นข่อยก็อยากได้บุญหลาย
เตรียมตัวแล้วตินี่
โอ้ยเตรียมตัวแล้วพร้อมแล้วนี่แต่ว่าข่อยบ่มีเงินข่อยก็อยากอายพ่อออกแม่ออกเขาเจ้าเพิ่น เข้าวัดแต่ละเที่ยหนึ่งนั่นสิมาใส่10 บาท20 บาทก็สิบ่ได้หน้าได้ตาแล้ว ข่อยก็อยากอายเนาะข่อยก็จั่งใดล่ะข่อยก็ ข่อยสิขอเจ้าข่อยก็บ่กล้าขอ
เจ้าสิไปมื้อใด
ก็สิไปเลยแล้วนี่มื้อนี้แล้ว
เฮ็ดแล้วก็ออกมาเลยแม่นบ่นี่
ก็ว่าข่อยว่าสินอนอยู่วัดจัก2-3คืน
นอนวัด2-3 คืน
แม่น
เสื้อผ้าหน้าแพรเอาอยู่ไสอยู่วัดติ
ก็นี่ล่ะใส่สุดนี่ล่ะมีสองสุดอยู่ซักเปลี่ยนเอาก็ได้ดอกบ่ซีเรียสดอกอยู่วัดนั่นข่อยตัดทางโลกแล้ว หือ โอ้ย 2,000
2,000ก็หยอดตู้
ฮะ
ตู้มันก็สิมีตู้สง
วัดเพิ่นนี่มีค่า
ตู้ชำระหนี้สงฆ์
วัดเพิ่นมีค่าน้ำค่าไฟ
ก็นั่นเด้
บัดนี้ก็เพื่อข่อยอยาก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกข่อยว่ามันน้อยอยู่ส่ำนี้มันก็บ่อันนี้ดอก
เอาซั่น
ฮะ
เอา
โอ้ยเหมยฟังเด้อการเฮ็ดบุญเนี่ย การเฮ็ดบุญ มันต้องเฮ็ดให้มันสุดๆเฮามีเงินเท่าใดเฮาเฮ็ดเลยอย่าไปกักไว้
ติ
อานิสงส์นั่นมันสิได้เผยแผ่กับตัวเฮา แต่เจ้าเฮ็ดบุญ
เพลงข่อยกำลังมาเด้
แม่นแต่เจ้านี่ล่ะถ้าเจ้าเฮ็ดบุญเท่าใดนี่เพลงเจ้านี่แฮ่งสิไหลไปเลยเพลงเกียร์ดังวีกเจ้านี่ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าล้านวิวแล้วข่อยก็ไปภาวนาให้เจ้าอยู่ ในบอกในวัดในว่าพุ่นน่ะ
เท่าไรแล้วนั่น
ตอนนี้ 3,000 เอามาอีกเอามาหมดโลดนี่ล่ะ เฮ็ดบุญเนี่ยเฮ็ดจนหมดเนี่ยประดาโตเนี่ย ข่อยบอกเลยแฮ่งสิได้บุญหลายกลับมาร้อยเท่าพันเท่า
อีหลีนี่
แม่นเบิ่งข่อยสิให้พรเจ้า
โอ้โหโอเคโอเค
อายุวัณโณสุขังพลังเจริญพรนะโยมนะ
สาธุพ่อเขา โอ้ยอิ่มบุญแล้วเนาะ
ไปก่อนเด้อ
จ้า
มื้อนี้ละกูสิจัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็ม
ป้าไม่ ข่อยจะไปนอนวัดมันพอดีข่อยว่าง
ฮะ
ข่อยว่าง 2-3 มื้อ
โอ้ยเจ้านอนเฝ้าบ้านนี่ละเหมย
เฝ้าบ้านหยังมึงสิไปไสนี่มึงก็มีรองเท้าฮะ มึงตัวเอาเงินกูติบักสันดานมา มันจะมาสาบตัวเอาเงินกูขึ้นมา เอามาถอดออกมาเบิดโต มันตัวบ่เลิกบ่แล้วถอดออกบักซาดมามึงไปยังไม่ต้องไปไสจังซี่ฮะ